เราจะไปกินข้าวกับอะไรคะ
เราจะไปกินกับชามเบอร์เกอร์
อาจจะชัดค่ะ
ชามเบอร์เกอร์
เกาหลีเอาเอาเวอร์ชันไทยค่ะ
ตำมะละกอ
อ๋อตำมะกอ
ใช่
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการตำส้มตำชามบะคอลใส่อะไรก่อนคะ
ใส่พริก
ใส่พริก
กับถั่ว
ใส่พริกกับถั่วตำเน้นๆหน่อยค่ะ มันตำเน้นๆหน่อยค่ะ
ขอช้อนหน่อย
ช้อนค่ะ ช้อน
เอาไม่มีช้อนนะ
ช้อนสิคะ เด็กไทยพูดให้ชัดค่ะ ช้อน
เอาไม่แหลกได้ไหม
เอาแหลกๆเลยค่ะ
มันก็แหลกเลยนะ
เอาอีกค่ะ
แหลกแล้ว
โอเค <laughs> วันนี้เรามาดูเด็กตอนนี้เรามาดูเด็กเด็กชายเชฟตำส้มตำค่ะ
ซื่อก็เซฟแล้วอ่ะ
ตำบกฮุงค่ะนางวาซื้อกับเซฟแล้ว ชื่อ ชื่อก็เชฟแล้ววาซานโอ้โห
โอ้โหมันได้หลายอ่ะ
อืม ใส่ลูกใส่เลย
หมดเลยอ่ะ
เอาไหนว่าคุณเป็นเชฟ ไหนว่าคุณเป็นเชฟคุณคุณจะไม่
ก็ ก็ตามให้ก็ตามให้ชิมไงว่าจะเอาเยอะหรือเปล่า
อ๋อ โอเค
เอาเยอะไหม
เอาอีกก็ได้
กันหนึ่งละ
ฉันกลัวมันไม่อิ่ม เออ โอเค
โอ้โหมันจะไม่อิ่มได้ไงแค่นี้มันก็ไม่แค่นี้มันก็อิ่มแล้วเนี่ย
จ้า เออเส้นมะละกอเราซื้อมาจากไหนคะ
ซื้อมาจากตลาดนะ
อ๋อ เพราะว่าเราขี้เกียจ
ขี้เกียจฝาน
อำดูการทำ
ก็ก็ฝาสวย
อันนี้คือตำก่อน ทำไมต้องตำก่อน เพราะว่าส่วนมากแม่ค้าเขาจะปรุงก่อน ปรุง ปรุงแล้วเขาค่อยตำ
ไม่ก็แม่ค้าไงอันนี้คือเชฟไง
อันนี้คือสูตรของเชฟเหรอคะ
ใช่เชฟเขาเก่งกว่าแม่ค้าอีก
อ๋อ
โอ้ดูไปด้วยอุ้ย
อุ๊ย อุ๊ย ทำไมเชฟตำกระปุกกระเปก เชฟทำไมนั่งดีๆหน่อยค่ะ
โอเค จะอุ้ยไม่ได้เป็นสูตร
จะอู้จะอี้นั่งดีๆหน่อย
มันมันเป็นสูตรเป็นสูตร
ต่อไปใส่อะไรคะ
ใส่ปลาร้า
อ่ะปลาร้าอยู่ตรงนั้นค่ะ
ตรงไหนก่อน
ตรงนั้นค่ะอ๋อ
อ๋อ
นั่นเลยค่ะปลาร้า
ต้องเขย่าอ่ะ
เขย่าค่ะแล้วน้ำมันจะไม่ใส่นะคะ อีกชั่วโมงหนึ่งจะได้กินไหมคะ
โอ้โหไม่พอชั่วโมงหนึ่งช้อน
ทำไมต้องใส่ ทำไมต้องใส่สามช้อน
มันต้องตวงก่อนอันนี้มะละกอเยอะมันก็ต้องใส่สี่ช้อน
มันเป็นสูตรอ๋อ สี่ช้อน ตายแล้ว
ห้าช้อน
ไม่ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหวค่ะ
เดี๋ยว
ไม่ไหวค่ะ ไม่ไม่กล้ากินแล้วค่ะ มันเป็นห่วงไตมากเลยค่ะ
มะละกอมันเยอะ
เกิดการเถียงกันกับเชฟนะคะ คือเชฟ เชฟไม่ห่วงตับไตเลย คือเชฟใส่อย่างเดียวเลย
หน้าซอยอยู่นะไม่อยากจะบอก
คือเราจะขอชิมนะคะ แต่ว่า
อ่ะเอาไปไว้ให้หน่อย
เชฟให้ชิม โอ๊ยอะไรลูก
ไปไว้ให้หน่อย
อะไรเชฟ อืม ไม่ยอมให้ชิมปาด